อ่า
จะว่าข
ให้พ่อจ๋ากินด้วยไหม
อ่าจะเท่เนี่ยจะเท่เนี่ยเนี่ย เอาจับไปเลยจับไปเลย เรียนได้หมด
อ๋อ ให้แม่จ๋ากินน้ำด้วยไหม ข้าวหอม
ำ
ให้แม่จ๋ากินน้ำด้วย
กิน
เอ้า
ผมมันเนี่ย
ให้พ่อจ๋ากินน้ำเปล่า พ่อจ๋าหิวน้ำเนี่ย
เดี๋ยวก็ที่ใช้โทรศัพท์
พ่อจ๋าหิวน้ำ
ไหนมาคุยกันหน่อยสิ
แต่พ่อจ๋าหิวน้ำให้พ่อจ๋ากินไหม
หน้ามา หันหน้ามา
โอ้ย เหี่ยเบิดละมั้งน้ำอ่ะ
หมดแล้ว
ให้พ่อจ๋ากินด้วยไหม
นะ เออครับ
พ่อกินน้ำไง
พ่อกินน้ำไง ของหนูเหรอ
พ่อหิว
ของหนูเหรอ
เออจบ
ไปแหละ
ไปเทถิ่มบ่เหรอ น้ำ
ไปแล้ว
แม่นเอาน้ำไปเทถิ่มบ่
กินแล้วก็เท่
กินแล้วก็เทเล่น
เท่
เล่นน้ำหั้นแหล้ว
เท่เลย อ้าวมาที่หลังมาเบิ้ง
ไหนเอามาให้แม่จ๋าขึ้นไปนั่งเทิงบ่ ให้แม่จ๋ากินน้ำด้วยไหนน้ำอยู่ไหน โอ้ยทำอะไรล่ะลูก ขนมบ่
ของเรียน
ลูกโป่งบ่ เป่าลูกโป่งบ่
กุ้งแต่ว่าเลย
<laughs> เฮ็ดอิหยังเป่าลูกโป่งบ่น่ะทำท่า
ของเรียน
<laughs>
คุยกันเนี่ยลงมา พี่มาดูพี่ ลงมา
ไหน
ลงมามาคุยเขาเนี่ย
จัดอะไรมาดูให้แม่จ๋าดูหน่อย
นี่นั่งดูนั่งเนี่ยนั่งลง
เดี๋ยวมันก็บ๊ายบายมันขี้คร้านคุย
มานี่เลย นั่งลงมาคุยกับเขาเนี่ย
หอมเอ้ย
คุยกับพ่อเนี่ย
เอาเอา กล่องยาสูบตามันเล่นเฮ็ดหยังล่ะลูก เอาให้ตาเร็วเอาให้ตาเอาให้ตา
นั่งลง
ปายไปไหน ข้าวปายไปไหน ข้าวปายไปไหนลูก
ไปอยู่ไหน มามา คุยฝนเลย
ให้แม่จ๋ากินด้วย โอ๊ย จุ่มเบิดล่ะมือ กินขี้มือเจ้าของ อา จุ่มเข้าไปแก้วน้ำอะ เออ เออ แล้วก็เทน้ำหรอก พอแล้วปาย แกล้งน้อง <chuckles> เออ น่ะ
โอ๊ย
<chuckles> อืม อา เปียกแล้วน่ะ อย่าทำพี่สิ น่ะเปียกหมดล่ะ
เฮ็ดเฮ็ด
นั่น อย่าเฮ็ดลูก อย่าเฮ็ด มันเปียก อา มันสิมื่นล้มหัวแตกเวลาแล่นน่ะ ฮ้าย โอ๊ย ลูกบักติ่ง มันเปียก มันสิมื่นล้มนะเวลาแล่นเล่นน่ะ
เฮ็ด
เออ เดี๋ยวให้ยายมาหายเบิ่ง ไผมันดื้อนี่ หือ น่ะ โทรศัพท์สิพังเดะลูก อย่า สิใส่โทรศัพท์ติล่ะ
เฮ็ด
<chuckles> อ้าว เปลี่ยนกล้องแล้วบัดนี้
คิดเลย
อ้าว เปลี่ยนหน้าจอก็เป็นแล้วบัดนี้ มีแต่ตุ๊กตา
เราจะเฮ็ด
อย่าเฮ็ดข้าวหอม ข้าวหอมจอมซน
เป็นไรหรอก เนี่ยหายไปเลย